สมกับชื่อหลวงพ่อเงิน และก็ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ใหญ่โตเหมือนกับสมเด็จพุทธาจารย์โตซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงิน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว เอฟ ซี Hirun Amulet ทุกท่านสวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับการศึกษาพระเครื่องนะครับวันนี้ก็มา ชมนะครับ หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะครับเนื้อนี้เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับต้องบอกว่า ก็ยังอยู่ในเรื่องของพระหล่อนะครับพระหล่อโบราณนะครับ ในเรื่องของพระหล่อโบราณ เราก็ต้องมาศึกษาในเรื่องของโลหะวิทยากันก่อนนะครับว่าความเข้าใจเป็นเยี่ยงไรนะครับ หลายท่านยังเข้าใจ ไม่ถูกต้องครับเกี่ยวกับ เนื้อเมฆพัดนะครับ เนื้อเมฆพัดนี่ก็เป็นพระหล่อ โลหะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า โลหะ มีชนิดใดบ้างนะครับอย่างที่ถูกต้องนะครับจากการตรวจสอบและตรวจค่านะครับ ตามหลักวิทยาศาสตร์นะฮะ นี่ สวยงามนะครับหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ ถือว่ามีอายุนะครับเก่า หนึ่งร้อยสามสิบกว่าปีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะ มาดูคำว่าเมฆสิทธิ์และคำว่าเมฆพัดกันก่อนนะครับ เมฆพัดเขียนที่ถูกต้องนี่คือดอเด็กสะกดนะครับเป็นโลหะผสมหลากหลายนะครับอายุกว่าร้อยปีนะครับนี่ นะมีการเล่นแร่แปรธาตุนะครับ นี่ นำมาสร้างเป็นพระเครื่อง ก็จะเรียกว่าโลหะธาตุกายสิทธิ์นะครับ อายุการใช้งานก็ โอ้ไม่ใช่การใช้งานอีกแมว อายุการสร้างนะครับนานร่วมร้อยปีแล้วครับร้อยสามสิบปีครับเดี๋ยวจะดูครับอ่า เห็นไหม คำว่าเมฆพัดนะครับ ต้องที่ถูกต้องคือสะกดด้วยดอเด็กนะครับเมฆพัด นะครับสะกดด้วยดอเด็ก นี่ตามพจนานุกรมนะครับ โลหะนะครับที่เกิดจากการเอาแร่มาหุงเข้าด้วยกันและซัดด้วยกำมะถันมีสีดำเป็นมันแววเป็นสีครามเรียกพระเครื่องที่ทำจากโลหะชนิดนี้ว่าพระเมฆพัดหรือพระเนื้อเมฆพัดนี่นะครับตามคำโบราณ ขณะที่สร้างขึ้นนะครับตามกรรมวิธีนั้นจะมีการผสมน้ำว่านยาต่างๆเช่นไพลดำต้นหิงหายหิงหายนะครับไม้โมกขิงดำกระชายดำสบู่แดงสบู่เลือดและอื่นๆนะครับแล้วก็ บริกรรมคาถาปลุกเสกไปตลอดจนครบกระบวนการผสมแร่ธาตุโอ้ถือว่าขั้นตอนเยอะนะครับขั้นตอนเยอะอยู่ ทีนี้เรามาดูลักษณะกายภาพของเนื้อเมฆพัดครับสีของเนื้อเมฆพัดจะเป็นสีดำนะครับและผิวเป็นมันวาวถ้าทำมุมสะท้อนกับแสงจะมีสีเหลือบอมคามหรือ น้ำเงิน แต่เมื่อนำเนื้อเมฆพัดมาขัดองค์พระจะเป็นสีขาวหรือขาวอมครามแต่พอทิ้งไว้นานๆก็จะเปลี่ยนกลับเป็นสีเทา เหลือบน้ำเงินเข้มหรือสีเทา นะครับ อ่ามาดูข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ แร่ธาตุหลักครับที่เป็นส่วนประกอบของเนื้อเมฆพัดนะครับจากข้อมูลนี้คือทองแดงกับตะกั่วนะครับทองแดงกับตะกั่ว นะครับทองแดงกับตะกั่ว เรามาดูครับจากการตรวจสอบนะครับ ก็ได้ผลลัพธ์ว่าทองแดงตะกั่วซึ่งมีปริมาณรวมกัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของมวลสารทั้งหมด นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของมวลสารทั้งหมดนะครับอ่า อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างอื่นนะนี่คือกรรมวิธีนะครับอ่าเขาไม่เปิดเผยนะครับ เพื่อป้องกันการลอกเลียนแบบนี่ตรวจสอบด้วยเครื่องมือนะครับ เอ็กซ์ อาร์ เอฟ นะครับ สเปกโตรมิเตอร์นะครับนี่พระเนื้อเพชรของ <laughs> พระเนื้อเมฆพัดของหลวงปู่นาคนะครับนี่ จากการตรวจสอบสี่องค์นะครับ พิมพ์แตกต่างกันแต่ผลที่ได้รับในเนื้อ นะครับตรงกันนะครับซึ่งมีโลหะทองแดงและตะกั่ว อ่าเป็นสารประกอบหลักนะครับ บ่งบอกว่าผู้สร้างในยุคนั้นมีหลักการขั้นตอนการสร้างที่มาตรฐานนะครับมีการชั่งและวัดปริมาณส่วนประกอบแน่นอน ทำการสร้างซึ่งจุดนี้เองเป็นข้อมูลที่สำคัญไม่เคยมีใครนำเครื่องมือวิทยาศาสตร์มาตรวจสอบนะครับอ่าก็สามารถ เข้าไปศึกษาได้นะครับในเว็บพุทธรักษา ดอท คอม นะครับ นี่เครื่องมือในการตรวจสอบนะครับผมจะสรุปพอคร่าวๆนะครับ นี่จากใบรายงานการตรวจสอบนะครับเขาก็จะมีในเรื่อง เอ่อ เปอร์เซ็นต์ของโลหะธาตุนะครับที่อยู่ในองค์พระนะครับโลหะ ทองแดงกับตะกั่วนี่รวมกันคือเก้าสิบเก้านะครับทองแดงนะครับ สัดส่วนเกือบเขาเรียกว่าอะไรประมาณนะครับหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะสองตัวเนี้ยนะครับ อ่าส่วนที่เหลือก็เป็นอย่างอื่นครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นอย่างอื่น ดีบุกแมงกานีสพวงนะครับทองคำเงินนิกเกิล ซิลิเนียมและสังกะสี ต้องบอกว่า ถ้ามีการปลอมนี่ยังไงก็ไม่เหมือนนะครับถ้าเราตรวจค่าเนี่ยยังไงก็ไม่ได้ยังไม่ได้สูตร โอเคนะครับเนี่ยหลวงปู่นาค อ่ะ เรามาดูต่อครับ มาดูประวัติหลวงปู่บ้างครับหลวงปู่เกิด สองสามห้าแปด สองพันสามร้อยห้าสิบแปด นะครับ เท่ากับว่าหลวงปู่นี่ อ่อนกว่าหลวงปู่เงินอยู่สิบปีนะครับก็เกิดในสมัยรัชกาลที่หนึ่งที่สองเหมือนกันนะครับ เกิดอยู่ประมาณรัชกาลที่สองนะครับท่านเกิดนะแล้วท่านก็ได้บวชเรียนมานี่ครับนี่สองสามห้าแปดนะครับ มรณภาพสองพันสี่ร้อยห้าสิบสองนะครับสิริอายุรวมเก้าสิบสี่ปีนะครับ เก้าสิบสี่ปี ก่อนหน้านี้ท่านบวชอยู่วัดพระปฐมเจดีย์นะครับวัดพระปฐมเจดีย์นะครับที่จังหวัดนครปฐมนะครับแล้วก็สมัยรัชกาลที่ห้าก็มีการตั้ง เขาเรียกอะไร เอ่อพระ <laughs> ประจำทิศตะวันตกตะวันออกทิศเหนือทิศใต้อะไรพวกนี้นะครับอ่ารอบประจำองค์พระปฐมเจดีย์นะครับท่านก็ได้เป็นหนึ่งในนั้นนะครับสมัยรัชกาลที่ห้า แล้วประมาณปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับท่านก็ออกมาสร้างวัดเองนะครับคือวัดห้วยจระเข้นั่นเองนะครับท่านสามารถไปศึกษาประวัติได้นะครับเนี่ย เริ่มสร้างก็สองสี่ อันนี้คือหลักฐานการสร้างพระเครื่องนะครับที่ปรากฏชัดเจนคือ สองพันสี่ร้อยสามสิบสองถึงสามสิบห้า นะครับ ตอนท่านอยู่ที่วัดพระปฐมเจดีย์นะครับ นี่การสร้างพระ ก็ประมาณนี้นะครับสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน Google นะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็เป็นคลิปดูเพลินๆง่ายๆนะครับเพราะว่าพอดีพระมันเลี่ยมกรอบก็เลยอาจจะส่องแล้วมันจะสะท้อนนิดหนึ่งนะครับ อ่าก็อยากมานำเสนอในเรื่องของเนื้อเมฆพัดนะครับอ่า องค์นี้ก็ถือว่าสวยนะครับเป็นพระหล่อนะครับเป็นพระหล่อตามตำนานนี่บอกว่าหล่อทีละองค์เสร็จท่านลงไปจานในน้ำเลยนะครับแล้วก็ปล่อยให้ลอยขึ้นมาเราให้ลูกศิษย์เก็บนะครับ ก็ถือว่า เป็นอะไรที่มหัศจรรย์พันลึกมากนะครับนี่ รอยจานครบสูตรนะครับ หายากนะครับ องค์นี้มีแต่งลายนิ้วมือนะครับ ลายนิ้วมือเนี่ยเป็นการแทงทีหลังนะครับ ที่ผมส่องดูนะครับ เป็นการแทงลายนิ้วมือทีหลังนะครับ พระหล่อเราสังเกตได้ตามร่องลึกๆนะครับ อ่า ร่องลึกๆเนี่ยการหดเหี่ยวนะครับ ยุบยับ หรือคราบขี้เบ้าอะไรพวกนี้ได้นะครับ เพราะว่าเป็นพระหล่อ ตามร่องนะ ตามร่องเนี่ยครับ เนี่ยรอยลายมือนิ้วมือเนี่ยครับ มีการแทงตะไบนะครับ เกิดจากหล่อเสร็จแล้วก็แทงนะครับ ไม่ได้หล่อในตัวนะนะครับ นี่นิ้วมือ สวยงามตามท้องเรื่องครับ อันนี้เขาเรียกพิมพ์หูกระต่ายนะ นะครับ พิมพ์หูกระต่าย เนี่ยดูตามร่องนะครับ เป็นธรรมชาติของพระหล่อเลยนะครับ มีการยุบยับแล้วผิวจะไม่เรียบในร่องอ่ะ ส่วนที่ด้านบนที่ถูกสัมผัสเนี่ยมันเลี่ยมนะครับ เพราะว่ามันถูกมือสัมผัสมาก่อนนะครับเนี่ย ผิว อย่างที่บอกแล้วครับ เมื่อสะท้อนกับแสงก็จะเกิดเป็น สี ปีกแมงทับแล้วกันนะครับ มันสะท้อนแสงนะครับ สะท้อนแสง ก็เป็นเอกลักษณ์ พิเศษนะครับ จริงๆจุดเนี้ยมันเกิดจากเนื้อตะกั่วนะ ที่ทำให้เกิดสีเยี่ยงนี้นะครับ เกิดจากเนื้อตะกั่ว อย่างที่บอกเวลาเราขัดแล้วเราทำไมขาว ขาวเสร็จแล้วก็กลับเป็นดำนะครับ เกิดจากเนื้อตะกั่ว นี่รอยจานครบสูตรเลยครับ พระแต่ละพิมพ์นี่ไม่มีบันทึกแน่นอนนะว่าสร้างพิมพ์ละกี่องค์นะครับ แล้วมีหลายพิมพ์ จากที่ผมศึกษาก็มีหลายเนื้อนะครับ อ่า เนื้อสำริดเนื้อ อะไร เนื้อเงินเนื้อทองอะไรพวกนี้แล้วเนื้อนาคอะไรแปลกๆนะครับ เยอะนะ ผมเห็นในประวัตินะครับ นี่ จานครบสูตรเลยครับ คือหลักการเราดูเหมือนพระหล่อเลย พระหล่อโบราณนะครับ สองสามสี่กว่านี่ก็ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ในการสร้าง ก็ร้อยกว่าปีแล้วครับ ไม่ใช่ดิ สองสี่ สองสี่กว่าเนาะ สองสี่สามสองถึงสามห้า อ่า สองสี่สามสองถึงสามห้านะครับ ในการสร้าง เท่ากับว่าประมาณร้อยสามสิบ สามปีแล้ว ณ ปัจจุบันนี้ ก็ถือว่าเก่านะครับ หายากพอสมควร มูลค่าเล่นกันหลายแสนนะครับ มูลค่าเล่นกันหลายแสนนะครับ ของแท้ๆก็หายากอยู่ พอสมควรนะครับ ก็อย่างที่บอกครับในการศึกษาค้นคว้าหรือเล่นหาพระเครื่องโบราณเนี่ย เราต้องเอาหลักวิทยาศาสตร์นะครับหนึ่งหลักวิทยาศาสตร์นะครับแน่นอนมาตรวจสอบ สองก็คือหลักการสร้างแบบโบราณ เราต้องเข้าใจวิธีการสร้างแบบโบราณให้ได้ครับหล่อโบราณหล่อแบบไหนครับ แล้วเราก็ดูลักษณะของเชิงช่าง นะครับ อ่าสามก็คือลักษณะของเชิงช่างเราก็ต้องดูประติมากรรมลักษณะของเชิงช่างให้ได้นะครับว่าเขาสร้าง นะครับมันก็ต้องทิ้งร่องรอยความเป็นธรรมชาติในการสร้างให้เราเห็นนะครับ ไม่ได้สร้างยุคใหม่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ งานมืองาน handmade นะครับ อ่าเราก็ต้องดูความเป็นธรรมชาติสี่เราดูความเก่าครับประกอบกับอายุเวลานะครับเพราะว่าเขาเรียกอะไรกาลเวลามันทำให้เก่าได้ นะฮะ มันไม่ใช่เพิ่งสร้างห้าปีสิบปียี่สิบปีที่แล้วอะไรพวกนี้นะ เราก็ต้องสังเกตให้ดีนะครับ นี่ก็ถือว่าสวยงามนะครับองค์นี้ชัดเจนมากนะครับ สวยงาม จานครบสูตรนะครับ ปิดตาพิมพ์หูกระต่ายนะครับพิมพ์หูกระต่ายพิมพ์นี้หูกระต่ายเนื้อเมฆพัดนะครับอ่าเราก็ต้องศึกษาเข้าใจในเรื่องของเนื้อโลหะให้ได้ด้วยเนื้อเมฆพัดนะครับ ปลอมก็คงไม่เหมือนนะครับ อาจจะปลอมพิมพ์ได้นะถอดพิมพ์แต่ว่าเนื้อเนี่ยผมเชื่อเลยปลอมไม่ได้ครับปลอมกาลเวลาปลอมความเก่านี่ก็ไม่ได้แน่นอน ก็สวยงามนะครับองค์นี้ ปิดตา หูกระต่าย หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะครับเนื้อเมฆพัด เมฆพัด มีแบบจานมือแล้วก็มีแบบจานในหุ่นเทียนก็มีนะครับจานในหุ่นเทียน จากที่ผมได้ศึกษานะมีจานในหุ่นเทียนแล้วก็หล่อออกมาแล้วยันติดติดมาเลยครับ เส้นก็จะใหญ่หลักการดูง่ายๆเลยเส้นจะใหญ่อันนี้คือเส้นแบบลายมือขีดเลยนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องขยายพันเอ็กซ์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสักครู่ครับ อ่าสวัสดีครับมาเจอกันอีกนะครับในกล้องขยายพันเอ็กซ์ นี่ อาจจะไม่ค่อยชัดเบอร์แต่ผมพยายามจะปรับให้ชัดหน่อยนะครับต้องขออภัยเพราะว่าภาพมีกรอบอยู่ อ่าพอได้พอได้อันนี้ช่วงตรงมือนะครับตรงมือนิ้วมือเห็นไหม พอโลหะโดนสะท้อนแสงครับนี่นี่คือเอกลักษณ์ของเนื้อเมฆพัดเลยนะครับก็จะมีสีลักษณะเหมือนปีกแมงทับนะครับปีกแมลงทับ นี่ แล้วดูที่ร่องนะครับการแทงตะไบ ที่ขอบนิ้วนี่มีความคมแต่ที่ร่องนิ้วเห็นไหมครับ เป็นโลหะขรุขระนะครับเพราะว่าเป็นโลหะคือหล่อแข็งตัวแล้วนะครับแล้วก็มาทำการแทงตะไบร่องลงไป นะครับอาจจะใช้เครื่องมือในการแทงทองนะฮะ นี่โอ้โหสุดยอดนี่ด้านข้างนะครับช่วงแขนช่วงหูนะ เห็นพวก มวลสารนะครับ แร่ต่างๆมวลสารนะครับก็อย่างที่ ประวัติบอกนะครับว่ามีการเล่นแร่แปรธาตุนะครับในส่วนผสมต่างๆเนี่ยผมเชื่อนะอย่างเหล็กไหลพวกอะไรพวกนี้นะ เหล็กไหลเหล็กน้ำพีเนี่ยนะครับ เกจิยุคเก่าเขาแน่นอนอยู่แล้วนะครับเขาต้องใส่มวลสาร เขาไม่ใส่แค่โลหะทองแดงกับตะกั่วมาสร้างให้เราแน่นอนนะครับ แผ่นยันแผ่นจานใส่อะไร ที่เป็นแร่มีคุณวิเศษพวกนี้นะครับผสมเข้าไป นี่ดูรอยรอยจานครับ ธรรมชาติมาก คือลักษณะการขีดเนี่ยไม่มีสะดุดเลยนะการเขียนเหมือนเขียนจบตัวเขียนกอไก่ก็กอไก่จบตัวเลยนะครับไม่ใช่ลาก หางนิดนึงหัวนิดนึงอะไรพวกนี้นะ เนี่ยเขียนแบบธรรมชาติแล้วมีเนื้อปิ้น เนื้อปิ้นจากการขีดอ่านี่ฝั่งหูข้างขวาของพระนะ ดูจุดที่ไม่ถูกสัมผัสครับ เนื้อโลหะผิวขรุขระนะครับนี่เกิดจากการหล่อพระหล่อแล้วก็สะท้อนเม็ดเม็ดเม็ดนั่นก็ผมสันนิษฐานว่าเป็นในเรื่องของเม็ดแร่มวลสารนะครับ แร่มวลสารที่ผสมอยู่ในเนื้อพระ นี่ เอกลักษณ์เลยครับโดนแสงหน่อยก็สะท้อนนี่ครับสวยงาม นั่นนะมีหลุมมีร่องแร่ด้วย นี่ครับนี่นี่นี่เม็ดหนึ่ง นี่การเขียนยันครับนี่เริ่มหัวปับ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 แล้วก็หมุนไปครับ เนี่ย เริ่มสตาร์ทหัวยันก่อนนะครับ วนวนวนหมุนหมุนแล้วก็เขียนไป อันนี้ไม่ใช่นะครับลายพลาสติกเปล่า <laughs> อ่าดูร่องร่องนะครับดูตามร่อง นี่เราสังเกตเห็นว่า <laughs> มีเม็ดแร่นะเม็ดแร่มวลสารนะที่สะท้อนแสงอยู่นะครับเป็นเม็ดเม็ดเม็ด แล้วดูพื้นผิว ประกอบอีกทีหนึ่งก็คือการหล่อแบบธรรมชาติอ๋ออันนี้อะไรเอ่ยเหมือนเป็นไข่ๆอะนะ นี่นี่นี่ นี่ดูง่ายครับดูง่ายดูผิวสะท้อนแสงเลย แล้วก็ร่องรอยในการขูดขีดครับนี่เกิดจากการแต่งแม่พิมพ์ นะ แน่นอนนะครับการแต่งหุ่นเทียนอะไรพวกนี้นะเนี่ยมีร่องรอยพวกนี้นะครับทิ้งหลักฐานทางเชิงช่างให้เราดู อ่ามาดูด้านหลังครับ อ๋อชัดเจนมาก ด้านหลังมันจะนูนหน่อยครับ ก็ <laughs> เลยดูง่าย ผิวสะท้อนแสงแน่นอนครับ เอกลักษณ์ นี่มีร่องแร่นะครับ เม็ดเม็ดเม็ดนะมีจุดเนี่ย มีเม็ดแร่ฝังอยู่ด้วยนะครับ ข้อดีของใช้กล้องขยายกำลังสูงเนี่ย เราจะเห็นพวกมวลสารนะครับ ในโลหะ นี่เห็นไหมครับ ดูการเขียนอักขระยันต์นะครับ ดูเส้นสาย คือจะไม่สะดุดเลย จะไม่มีรอยต่อนะครับ คือเขียนจบตัวแล้ว เขียนเขียนจบเป็นตัวตัวไปนะครับ ดูผิวสะท้อนแสงแวววาว ส่องดีๆนี่โลหะ ก็คือพระหล่อนะครับ ต้องมี ลายปาเก้ขึ้นให้เห็นนะ คือเกรนโลหะนั่นเองนะครับ ก็มีเหมือนกันนะ มีเกรนโลหะนะครับ แต่ว่ามันมันสะท้อนนิดนึง เดี๋ยวผมจะหาจุดที่ดูชัดๆให้นะครับ นี่ การเขียนอักขระยันต์ต่างๆนะครับ ชัดเจนมากครับ มีความชัดด้วยนะ ลึกเลยนะ มีรอยเขียนนะครับ ขีด นี่แล้วก็มีเนื้อปิ้นด้านข้างเห็นไหมครับ นี่นี่คือสังเกตเส้น นะนี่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  ตัวหนังสืออักขระท่านดูสังเกตการขีดเขียนนะครับ นี่ตวัดปั๊บจบเลย เห็นไหม นี่ มีความลึกชัด สะท้อนแสงสวยดีเกิน เนี่ยคือเกรนโลหะนะครับ เราก็เห็นเป็นเกรนโลหะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นพระหล่อยังไงก็ต้องเกิดเหมือนกัน จะมากจะน้อยก็แล้วแต่นะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของ โลหะ นะอาจจะเป็นเรื่องของโลหะที่ผสมเข้าไปนะครับ นี่ตัวอักขระยันต์ชัดเจนมาก ดูในร่องอักขระนี่มีความเก่านะครับ ไม่ใช่เพิ่งเขียนใหม่นะ นี่ก็เป็นจุดสังเกตเหมือนกันนะครับ นี่ ในร่องก็เก่าดำนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะ ปรับซูมดูนะครับ เกรนโลหะเนี่ย เนี่ยประมาณเนี่ย เพราะว่าเป็นพระหล่อครับ ยังไงก็ต้องมีนะครับ ในเรื่องของเกรนโลหะ มันเกิดการเซตตัวเย็นตัวลงในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ พลาสติกมันก็ลายอะนะ มันก็เลยทำให้ดูยากครับ น่าเสียดาย ไม่เป็นไร ถ้าท่านใดมีครับ ท่านก็ลองส่องดูนะครับ ลองส่องดูตามวิธีการที่ผมบอกนะครับ โลหะก็ต้องมีเกณฑ์แน่นอนนะครับ แล้วก็ในเนื้อเมฆพัดก็ต้องมีการสะท้อนแสงอะไรพวกนี้นะครับ โอเค ผิดพลาดบ้างไปต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับ เห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ Hirun Amulet สวัสดีครับ